สวัสดีครับแม่ชีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเจริญธรรมครับครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมคือเก่าแหละครับย่ำค่ำย่ำแรงเนาะ
ครับพ่อ
ขาด ขาดบ่ได้ ต้องแวะมาสู่มือ
ไม่มาไม่ได้เพราะว่าแม่ชีทักไปบอกเลยค่ะ
บอกให้มาเนี้ยติ
จ้ะ
แม่ชีทักไปบอก
ฝันเด็ดแมนบ่หมด
ฝัน
เจตู่คือฟุกแท้เหรอ
ตื่น
ฝัน ช่วง ช่วงมื้อเว้นนี่แหละแม่
บ่
ช่วงประมาณก็ได้ผู้ทักไปหาพี่มุ่นอยู่
บ่ายสองนี่ละบ่ายสองหน่อยๆนี่ละ
อืม
กลางวันแสกๆนี่แหละติ
นี่ก็ได้นี่
เอาใส่นะเจตู เปิดให้พร้อม
เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวจะเอาไปลาวฮานอยเอาไปลาวเอาไปฮานอย
อืม เลขฝันแม่นบ่เอาไปเล่าได้แม่นบ่
กะ
ไม่ไปใส่ก็ได้
เอาเปิดเอาบัดนี้พอสอเปิดแบบใด
ถ้าเฮาดวงดีโชคดีก็สิได้เทั้งบนเทั้งล่างเทั้งลาวเทั้งไทยเทั้งเงิน ฮานอยเนาะค่ะ
อืม
เอฟ ซี ถามว่าเลขแม่ไลลาวฮานอยแม่ไลกับปู่ขาวเพิ่นได้ส่งมาให้บ่ค่ะแม่ชี
บัวครับ
เพราะว่ามื้อนี้แม่ไลเพิ่นไปทำธุระเนาะ
แม่นครับไปทำธุระ
มื้อนี้เพิ่นไปทำธุระขากล้องเอียง
อยู่ตั้งแต่เมสซี่กับองครักษ์
วันนี้องครักษ์แม่ชีใส่สุดขาวมัดทุกคน ดีใจน้ำลูกน้ำหลานได้มา
องครักษ์สีขาวเมื่อนนอันพอสอนนึกว่าโอ้
ครับ
เขาบวชมาสุคนเหรอบ่วะ
บัวให้ปฏิบัติอันนี้เอาพ่อกวดตาดกวดล้านให้พระอาจารย์ให้ปู่เพิ่นเอา
เอานั่งนั่งนั่งเราเจ้าเดี๋ยว
กะขันกลับไปบ้านก็สิไปพ่อหมู่กับสินี่เนาะ
แม่นกลับไปบ้านก็สิไปพ่อหมู่ก็สิคือเก่าให้อยู่จั่งซี้ล่ะมันก็ได้อยู่วัดอยู่ว่า
ค่ะ
พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า
กะแม่ชีก็ได้มีหมู่น้ำเนาะ
แม่นครับ ผู้อื่นเขาบ่ได้เงินเฮาใส่ทอพี่ทอน้องเด้
มาเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งมาฟังน้ำกันตอนนี้แม่ชีกำลังสีเว้าความฝันให้ฟังครับ แม่ชีเราก็ อยู่ผู้เดียวแต่ว่าก็มี น้องมีนุงอยู่น้ำเนาะมีหลานอยู่น้ำ
ครับ
ก็ยังดีอยู่ มีหมู่ เมื่อนี้ แม่ไล่ครับ ปู่ฤาษีก็อยู่บ้านบ่ครับไปบ้านตั้งเมื่อคืนบ่ครับ
แม่นพ่อไปเฮ็ดธุระ ไปเฮ็ดธุระของเรา
เออเพิ่นบอกให้ฟังอยู่เพิ่นไปทำธุระว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยบ่ บ่ท่านเห็นนั่น ห้าน้อยของปูก็บ่ได้ดอกมื้อนี้เพราะปูเราบ่ได้ส่งมาให้ครับห้าน้อยกับเหล้าปูฤาษีอินดำ
เพราะว่าก็
ก็รอฟังเอาเด็ดๆจากแม่ชีนี่แหละครับไป เอาเลขฝันของแม่ชีน่ะไปลงทุนห้าน้อยหรือเหล้าก็ได้ถ้าท่านเนาะครับ แม่ชีนอนฝันกลางวันแสกๆนี่บ่ครับมื้อนี้
แม่นพ่อนอนฝันว่าคล้ายๆแบบว่ามันสิปปริศนามันไขไม่ยากนะลูกว่าซั่น
มื้อนี้เลยมันบ่ โอ้ปู ปูมาบอกกันบ่ครับ
แม่นคิดว่ากำไรมันสิเป็นศูนย์หรือสิเป็นห้าหรือสิเป็นหยังน้อ บัดนี้เพิ่นได้ไฟ ก็นอนหลับไปนี่ล่ะเพราะว่าเรื่องอ่าปืนปืนยิงน่ะบ่เท่าใดแต่ว่าเรื่องกำไรที่ว่าฝันวันคืนวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี่ล่ะ ที่มาให้ต่องวดน่ะ
โอ้แม่ชีกำลังคิดว่าปริศนาตัวนี้มันสิเป็นจังไดติครับ
แม่นแม่นพ่อวันนี้ปู่เพิ่นก็สิย้านลูกหลานคิดหนักย้านนั่นนี่ ฝันไปก็ฝันหลายอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นให้เห็นเฉพาะภาพ ภาพตรงนี้ ปริศนามันไม่ได้ยากนะองค์ชาย เจ้าชายจงจำไว้ว่าคำภาษาแปลบาลีภาษาแปลบาลีอย่างเช่นมนุษย์เรียกเรียกอาหมาก็เป็นสุนัข มันมันจะมีคำศัพท์คำแปลมันวางสิ
ครับ
กำไลพญานาค ก็อ่าตีไขปริศนาไปเลยเจ็ดห้ามันวางสิเนาะ
โอ้เพิ่นบอกเป็นโตมาเลยตัวนี้
เพิ่นบ่เคยบอกเป็นตัวในความฝันมิ่นจักเทีย
มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกมันบ่ครับ
ครั้งนี้เทื่อแรก ครั้งนี้เทื่อแรกโดยซ้ำ
ปาดกำไรพญานาค
ค่าอ่านก็เป็นแบบ เป็นภาษาคัมภีร์เป็นโบราณน่ะถ้าเฮาอ่านยาวแล้วเฮาตีแล้วแต่เฮาสิตีเป็นอีหยังกันไหม คือจังอ่านนามวิหกก็คือหกเก้าจังซี้ ก็คืออ่ากำไรพญานาคก็คือเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ถ้าตีเป็นภาษาถ้าถ้ามนุษย์ทุกคนตีเป็นความฝันนิมิต เพิ่นก็ตีตีว่ากำไรเป็นศูนย์แม่นบ่แม่
ครับ
อืม
มือก็สิเป็นห้าแขนก็สิเป็นหนึ่งจังซี่นะ
อืม
อันห้าเพิ่นตีกันห้ามนุษย์เพิ่นตีนั่นน่ะ
ตีหลายโตหลายเพิ่นก็เลยมาบอกเป็นโต
แม่นเพิ่นว่าจะไปยากอะไรว่าซั่น เพิ่นก็สิคิดว่าหลานสิตีปริศนาออกบ่นอ กำไรพญานาคเจ็ดห้าซั่น
เอ้า
ก็คิดขึ้นบ่นี่
ก็อยู่ในอันที่เฮาแปดเจ็ดศูนย์ห้าคันมันตัดกับเจ็ดห้าอยู่เนาะ
แม่นหยัง เออแม่นอยู่เนาะ แม่น
มันก็เป็นเจ็ดหาคือเก่าเด้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นมาเน้นให้เพิ่นย่านเฮาซื้อหลายโต
แต่ว่า แมน
เพิ่นว่าย่านวิ่งไขปริศนาบ่ออก เพราะว่าช่องนั้นพ่อบุญมาทายมาถาม มันเป็นหยังเหือกำไรก็เป็นศูนย์มันมันวงกลมเนาะเพิ่นก็ถามมีจังซี่
อืม
บัดนี้ มันสิเป็นนี่หยังเนาะก็คิดในใจคือจังปูเรารู้ว่าเราก็อยู่น้ำมินตลอดเวลาเนาะเราแฝงเขาเรียกว่ามากายทิพย์แฝงอ่ะคำว่าดวงจิตพญานาคจะแยกออก
ครับ
แยกออกเป็นเป็นดวงจิตดวงจิตหนึ่งจะเฝ้าปกครองเมืองอ่าเมืองบาดาลอีกดวงจิตจะเฝ้าปกครองอ่าโอรส คือแยก ก็คือเพิ่นรู้นั่นน่ะว่าหลานสิไปยากอีหยังก็คือคนเฮาเนี่ยสิสู้สิไปยากอีหยังนั่นน่ะเมืองแม่สิตีให้แปลให้เขียนให้จังซี่นะแม่
อืมคือยัง
แต่แม่นเฮาเนาะ
แม่นคือ
แต่แม่นเนาะก็สิว่าลูกหลานคือสิตีปริศนาบ่ออกดอกว่าคันเป็นอ่าจังซี่ เพิ่นกับปู่เพิ่นก็เลยมาให้เป็นปิดตีไขปริศนาแต่ก็สิเทิงคิดหลายพร้อมว่าสิเป็นตัวใด
อืม
คือยังปู่เพิ่นอยากให้โชคให้อันนี้มิ่นแหม แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นฮานอยหรือลาว
โอ้ เพิ่นก็มาบอกคักเนาะ
เอาไปที่แน่ๆก็คือเอาไปจัดเล่าวก่อน
ครั้งแรกได้พอที่ ที่เพิ่นปริศนาให้เป็นแบบชัดๆยามมื้อเว้นจังซี่มินนอนพักผ่อนเนาะ
อืม
ปกติตอนเพิ่นที่ว่า ปูเอา ปูเอาอันนี้มาให้รถสี่ประตูเพิ่นก็บ่ได้มาตีเป็นแบบตัวเลขให้จังซี่เลยเด้
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่มีแต่ว่าจะเอารถมาให้
แม่นแต่ว่าผู้ขาบ่รับเอาบ่ทันได้รับบ่ทันได้รับปากเอาอยู่
อืม
แต่อันนี้เพิ่นมาบอก เจ็ดห้าเลย
เจ็ดห้าพเอ่อกำไรพญาเว้าเสียงแบบคือองค์กษัตริย์เนาะ เจ็ดเอ่อกำไรพญานาคมันจะไปยากอะไรถ้าแปลเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาขอม กำไรพญานาคก็คือเจ็ดห้ากันเว้าความหมายก็จะคล้ายๆ
อืม
นกก็คือ นามวิหก หกหกเก้านกจังสินะ
อืม
ครับ มันจะมีการแปลของอ่าแปลเป็นธรรมแปลเป็นภาษาบาลีแต่มนุษย์ทุกคนเพิ่นก็สิตีเป็นความฝันเป็นตัวเลขว่าเป็นตัวใดตัวใดนั่น
อืม
ค่ะ
นะครับ
อ๋อก็สามารถสามารถเว้าได้เลยว่าเลขเจ็ดห้านี่เป็นเลขปู่อือลือเนาะเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นเราเพิ่นก็บอ
ก็คือ แมน แมน
คือ
กว่ามันจะไปยากอะไรเจ็ดห้า
ปูมันเน้นให้เอาง่ายๆคือปูมัน
เพราะว่าตอน
ปูมาเน้น
เน้นให้
ปีตีนี่ก็เจ็ดศูนย์ห้าอยู่แล้วเนาะ
ให้เลย
แมนครับ
แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิ ขึ้นหลายเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเลยว่าเจ็ดห้า
แต่ว่ามินบ่รู้ว่าที่เพิ่นให้นี่จะเป็นบนหรือล่าง เพราะว่าเลขปูถ้าเพิ่นให้คือตรงได้แม่ตู
อืม
แม่นค่ะ
ให้คือตรงเพียงแค่ว่าจะสลับบนหรือล่างหรือเฮาสิลดแต้ม
จะขึ้นบนเลยลงล่าง
อืม
เฮาต้องใส่สติปัญญา
เพิ่นบ่ให้เฮาเต็มร้อยมันต้องใส่
แมนเพราะว่าการจะได้อะไรมามันไม่ใช่เรื่องง่าย
บาง บางคน
ที่ขึ้นหรือลงให้ให้พี่น้อง
ๆแมนพ่อแมนหรือ
วิเคราะห์เอาเนาะ
เพราะว่า
สิเป็นหกห้า
ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่มีดวง
เจ็ดห้า แมนเพราะว่าการที่เราจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันไม่ได้มีอะไรง่ายมาให้เฮาโดยโดยง่ายๆโดยบังเอิญ
จ้ะ
ก็คือจังเฮาอยากได้รถได้ลาภมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือเฮาเฮ็ดงาน
อืม
แม่นค่ะ
เฮาก็ต้องได้การจะขี่การที่เฮาสิขี่สร้างไงนี่เฮาก็ต้องกล้าต้องเผชิญต้องเดินเท้าหน้าตุ่ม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 กันอยากได้สิ่งของที่อยากเป็นมาของเจ้าของอันนี้มิ้นเว้าเปรียบเทียบใส่เนาะบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจความหมายที่มิ้นเว้าเป็นเป็นหลักการทำไม่ใช่หลักการของมนุษย์แค่เราเปรียบเทียบ
อืม
กับอ่ามนุษย์ ว่าเพิ่นใส่อยู่ใส่กินแบบใด
คือเพิ่นมาผ่านร่างเฮาบ่ได้แล้วเพิ่นเลยมาให้ในความฝันเป็นโต
เทียมได้ เทียมได้แม่แต่ไม่ได้มาลงเต็ม
อืม โอ้เพิ่นเทียมแค่เพิ่นทรงทรงตะกิดทรงจิต
เทียมคล้ายๆแบบว่า บางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจ
ค่ะ
เทียมร่างนี่คืออีหยังเวลาปูก็เทียมร่างนี่คือจะหมายถึงเทียมแบบนี้แต่ถ้าองค์ตามาเต็มร่างก็คือดวงกิจดวงแก้วที่เพิ่นครอบคล้องมิ่นท่านจะครอบ
อืม อืม อืม
แล้วขดขดเข้าขดเข้าแล้วเต็มเลย
อืม
แม่นเจ้าชายเขียนอักขระสวย
ที่จริงเพิ่นศูนย์คักแมันบ่แม่นสิถ้าในฝันน่ะเพิ่นศูนย์มันบ่เพิ่นศูนย์บ่
ศูนย์ไหนเลยว่าไขปริศนาบ่ได้เพิ่นก็เลยบอกกับตัวบัดนี้ เพิ่นว่าเจ้าชายน่ะมีวิชาติดตัว เรียนพระคัมภีร์เรียนไสยเวทเรียนพวกวิชาดาบมาติดตัวการเขียนอักขระนี้จะเป็นการที่แลกเปลี่ยน กับองค์ตา เพราะว่าเพิ่นว่ามินเนี่ยมีวิชาติดตัวมา มีอักขระอีหยังเฮาเลยเขียนเป็นในนามว่าชื่อเอาแม่แม่
ครับ
อืม
ชื่อแบบเขียนอยู่ซื่อๆคนเอามินถามเลยคนเป็นคือมินเนี่ยเอาแบบว่าง่ายเป็นท่อมเนาะ
อืม
เป็นคือมินเนี่ยสิมาเรียนรู้ทางนี้ ซ้ำใดหนึ่งในล้าน
แม่นยากยาก
อืม
ส่วนมากจะมีตั้งแต่อ่าเป็นอ่าพวกเป็นอ่าประเภทสองส่วนน้อยที่เพิ่นสิเป็นเนาะ
อืม
ส่วนคือมินจังเสียหายาก แต่ว่ามินใฝ่ฝันตั้งแต่น้อยแล้วว่ามินมักเรื่องเรียนมินบ่เก่งดอก แต่เรื่องพวกวิชาอ่าอาคมอักขระของไทยโบราณเฮาน่ะคือมินมักมาสายนี่ตั้งแต่น้อยๆแล้วแต่เพิ่นว่าก็ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาตอนเพราะว่ามินยังน้อยอยู่ เพราะมินก็มักทางนี้อีหลีนั่นล่ะ
โอ้แต่ว่าองค์ปู่เพิ่นศูนย์เลยที่เพิ่นมาบอกที่แปลบ่ออกบอกว่าซั่นบ่ครับ
ก็สิเครียดให้ผู้อื่นแน่ล่ะ ว่าตีหยังความหมายหลายหยังอะนะกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ
ครับ เพิ่นเลยบอกว่า
เจ็ดห้านี่แหละเนาะ
แม่นครับ
กองแขนพญานาคนี่ก็คือเจ็ดห้าที่
แม่นเหมือนคล้ายๆแบบพวกนกนกก็คือนามวิหกเขาสินะ
ตรงตรง พญานาค ก็คือเจ็ด
กำไรพญานาคกำไรก็เป็นเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเลยตรงตรง
แม่นพ่อเขาก็ซื้อขึ้นซื้อลงเจ็ดห้าเจ็ดหกหกห้าสินะพ่อ เพราะเลขมันมีลดแต้มขึ้นแต้ม
ถ่ายคลิปเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของแม่ชีครับ ปู่เพิ่นมาย้ำมาเน้นให้ครับ กลางวันแสกๆวันนี้ครับเจ็ดห้าเม็ดเดียวครับ ปู่อือลือนะครับเจ็ดห้า ส่วน เก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าน่ะฝันต่องวดครับ เลขมักเลขชอบก็คือห้าศูนย์หนึ่งตัวการเก้าเจ็ด ฝันวันที่สิบแปดครับ ทะเบียนรถ ฝันว่ารถถูกยิงนะครับล้อแตกไปสามล้อแตกไปล้อหนึ่งครับ ทะเบียนรถกับเก้า หนึ่งศูนย์สามครับตัดออกมาก็มีเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม แต่มือนี้เน้นๆครับ กลางวันแสกๆวันนี้เจ็ดหาเม็ดเดียวเด้อครับพี่น้องครับสำหรับผู้ทุนหน่อยครับ ท้ายคลิปแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์ครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับเจ็ดห้าอย่าลืมนะครับเจ็ดห้าเม็ดเดียววันนี้ครับกลางวันแสกๆครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับโชคดีครับสวัสดีครับ